รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั้งที่รู้ไม่ควรมีใจ เข้าหาเธอ รู้ว่าไม่ควรเจอห้ามคิด ห้ามเพลอใจ แต่ก็ไม่รู้ทำไม ยังต้องคิดถึงเธออยู่เรื่อยไป ยิ่งต้องการห้ามใจก็เหมือนยิ่งลุกลาม ไม่ว่าใครห้ามปรามไม่ฟัง ไม่สนใจ ยังคงห่วงห่วงไม่เจอยังห่วงหา ไม่มีเหตุผลใด ระหว่างเราสองคนไม่มีทางได้เป็นอย่างฝัน เส้นทางรักนั้นยิ่งนับวันยิ่งดูมืดมน แต่ใจนี้มันสั่ง ว่าเธอคือทุกสิ่ง และไม่ต้องการเหตุผล แค่ให้ฉันได้รักแค่ให้ฉันได้เจอ แค่ได้รักเธอถึงต้องเจอเรื่องหนักใจ แค่ให้ฉันได้รู้แค่ได้อยู่ข้างกายแค่ให้ฉันทำฉันแลกได้ด้วยชีวิต แค่ได้รักเธอ
ทำไมน้องผมมันเลวได้ขนาดนี้วะ ผมจะลากคอมันเข้าคุกเอง ชนมีอะไรพี่ พี่ตบผมทำไมเนี่ย แกไปทำแบบนี้กับน้องปัดได้ยังไง เขาจะให้ใจแกอยู่แล้ว แกทำทุกอย่างมันพังไปหมด
ทำไมถึงได้ใจง่ายแบบนี้ แม่ แม่จะทำแบบนี้กับดุดไม่ได้นะแม่ใจร้ายอ่ะ
ขังดุจเดือนเอาไว้แบบนั้นน่ะมันไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอ
ก็ลูกชายพี่นั่นแหละคิดจะทำอะไรดุด ก่อนมานี่นะเขายังไปหาพี่ก้องขู่ว่าจะพาลูกดุดหนีไปอยู่ที่อื่น
โอ้ตายเราไปกันใหญ่แล้ว
ฉันถึงรีบมาหาพี่ไงเมื่อปรึกษาว่าเราจะทำยังไงกันดี
แต่เราก็ทำทุกอย่างแล้วนะทั้งไม้อ่อนไม้แข็งแต่พวกเขาไม่ยอมฟังกันเลยอ่ะ ความรักอ่ะ ช่างรุนแรงเหลือเกินอ่ะ
แต่ถึงยังไงอ่ะเราจะปล่อยให้เรื่องมันเลยเถิดไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เราต้องหยุดเขา
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
มันมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นแหละพี่ เราต้องบอกความจริงให้สองคนนั้นรู้
บอกความจริงเหรอ
เป็นยังไงบ้างลูก แม่อยากให้ลูกรู้นะ ที่แม่ทำไปเพราะแม่รักลูก
ปัด ครับ มานั่งนี่ก่อนสิ พ่อมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย
มีบางอย่างที่แม่อยากจะบอกให้ดุดรู้เอาไว้ ดุดจะได้เข้าใจว่าเพราะอะไรแม่ถึงทำแบบนี้
ถ้าปัดรู้เรื่องนี้แล้วอะ ปัดจะด่าว่าพ่อเป็นคนเลวยังไง พ่อก็ยอม
แม่อยากให้ดุดรู้ ก่อนที่ดุดจะตัดสินใจทำอะไรผิดๆ
อะไรคะแม่
พ่อกลับมาแล้วจ้า อยู่ไหนกันหมด ทำไมบ้านเงียบจังเลย นั่นไง เห็นไหมพ่อบอกลูกแล้วแม่เขาไม่ได้ใจร้ายซะหน่อย พ่อพูดผิดตรงไหนอ่ะ
เมื่อกี้แม่จะพูดอะไรกับดุดนะคะ
นี่ ลูกดุดรู้ไหม พ่อเนี่ย ไม่อยากให้ผู้หญิงที่พ่อรักมากที่สุดในชีวิตสองคน ต้องมามีเรื่องไม่เข้าใจกันแบบนี้ พ่อจะบอกอะไรให้ พ่อเนี่ยนะ หลงรักแม่เขามาตั้งแต่สมัยเขายังถักเปียเรียนมัธยมอยู่เลยรู้หรือเปล่า คอยเฝ้าเที่ยวไล่เที่ยวคือขี่จักรยานรับส่งเขาอยู่ตั้งหลายปี แต่ความที่เขาเด็กกว่าพ่อเยอะนะ พ่อก็เลยไม่กล้าจีบ แม่เขาเนี่ย เป็นรักครั้งแรก แล้วก็เป็นรักครั้งเดียวในชีวิตของพ่อเลยนะ แล้วก็เพราะรักแท้ที่พ่อกับแม่มีให้กันอย่างเงี้ย มันถึงได้ทำให้ชีวิตครอบครัวของเรา อยู่อย่างมีความสุขมากๆมาจนทุกวันนี้ไงจ๊ะ ลูกดุดก็เห็นนะ พ่อกับแม่เนี่ย เราไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหนักๆเหมือนกับอีกหลายๆครอบครัวเลย และพ่อเองก็หวังนะ อยากจะให้ลูกดุด ได้พบกับรักแท้เหมือนอย่างพ่อกับแม่เหมือนกัน มาลัย พี่ก็อยากให้มาลัยเนี่ย เปิดโอกาสให้กับปัทวีเขาบ้างนะ พี่เชื่อในตัวเขา รู้ไหม
เหตุผลที่พ่อไม่ให้ปัดไปยุ่งกับดุดเดือนน่ะ มันเป็นเพราะ
เรื่องที่แม่อยากจะบอกให้ดุดรู้ เรื่องของดุดกับนายปัทวี ลูก
จริงๆแล้วอ่ะ คนที่เป็นพ่อของดุจเดือนก็คือพ่อนี่เองล่ะ
แม่อยากจะให้ลูกทั้งสอง ค่อยๆคบหาดูใจกันไป อย่าชิงสุกก่อนห่าม คบกันอะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะลูก ลูกต้องรับปากแม่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกห้ามเกินเลยกับนายปัดเด็ดขาด
ค่ะแม่ ดุดรับปากค่ะ ดุดรู้ค่ะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
สบายใจได้นะคุณ
มันเป็นความจริงปัด พ่อกับมาลัยอะ ได้กันก่อนที่มาลัยเขาจะไปแต่งงานกับ พี่ก้องภพ มาลัยเขาท้อง ลูกของพ่อ ดุจเดือนเป็นลูกของพ่ออีกคนนึง
ไม่ ผมไม่เชื่อ
มันเป็นความจริงนะปัดพ่อต้องบอกให้ปัดรู้ไว้ก่อนที่ ปัดจะทำอะไรไม่ดีลงไปอะ
ไม่ พ่อโกหก มันไม่ใช่เรื่องจริง
ปัด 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 ว่าไงมาลัย
พี่ป้อง เรื่องที่ให้บอกลูกอะมาลัยยังบอกไม่ได้นะ
ว่าไงนะ
ก็พี่ก้องกลับมาก่อนนะสิมาลัยก็เลยยังไม่ได้บอกอะ
แต่พี่บอกปัดเข้าไปแล้วนะ
งั้นเหรอ แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็แย่
ถ้าอย่างนั้นมาลัยว่ามาลัยคงไม่ต้องบอกดุจเดือนแล้วล่ะ เพราะปัทวีก็คงจะเลิกยุ่งกับดุจเดือนไปเอง
ก็แล้วแต่มาลัยแล้วกัน
พี่ป้องช่วยบอกปัทวีได้ไหมว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร รวมทั้งดุจเดือนด้วยอ่ะ คือ มาลัยไม่อยากมีปัญหากับพี่ก้อง
ได้ ดุด ไม่จริง ไม่จริงโถ่เว้ย
คุณภาคี
เราสองคน
จะส่งผู้ใหญ่
ไม่มีทาง
มาขอมั่นหมาย
ได้เป็นอย่างฝัน
น้องป่านของเรา
เส้นทางรักนั้นยิ่งนับวัน
แล้วคุณพลล่ะ
เกี่ยวอะไรด้วย
ก็ป่านกับเขาเคย
มันผ่านไปแล้วพี่ปอ
แต่ใจนี้มันสั่งว่าเธอคือทุกสิ่ง